WhatsApp Business หนึ่งศูนย์หนึ่ง วิสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินว่า ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมภายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนนะครับบนโปรแกรม WhatsApp Business นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะ จะมี Playlist นะสอนวิดีโอมากมายนะครับ หลายซีรีส์เลยนะจ๊ะ มาก็ทำการเปิดโปรแกรมนะครับนะก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ ให้เรากดที่ขวามือด้านบนสุดจะมีจุดสามจุดนั่นเอง กดเข้ามานะครับ จากนั้นกดคำว่าการตั้งค่านะฮะ จากนั้นจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านขวามือบนสุดนะ จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ กดเข้ามา จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราสามารถแชร์โค้ดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะ ส่วนวิธีการแอดเพื่อนนะครับ ก็กดที่สแกนโค้ดนะครับนะฮะจะมีวิธีการนะครับ สอนบอกแล้วก็สแกนนั่นเองนะครับนะ ส่วนวิธีการแชร์ลิงก์นะครับ ให้เรากดที่จุดสามจุดนะครับ ที่อยู่ตรงขวามือนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วกดคำว่านะครับ แก้ไขนั่นเองนะฮะ จะมีหน้าต่างการตั้งค่าแชร์ลิงก์สั้นนะครับ เราสามารถ Copy นะครับ ลิงก์ตรงข้างบนเนี้ยที่เป็นสีเขียวๆเนี้ยหรือแชร์ลิงก์ก็ได้นะครับนะนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะนะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ